แน่เลย ผู้หญิงไทยก็จะไม่เข้าหาผู้ชายนั่นต่างชาติก่อนใช่ไหมผู้ชายต่างชาติเป็นฝ่ายที่ action ก่อน แล้วคุณก็คิดดูว่าขนาดต่างชาติเขายังให้คำแนะนำมาเลยว่าไม่มีหรอกผู้ชายบนโลกใบนี้ที่ไม่มีเวลาให้กับคนที่เขารัก จำไว้นะคะ ข้อนี้สำคัญ เขาจะยุ่งงานแค่ไหนแล้วเขาอ้างว่าเขาทำงานไม่มีเวลาที่จะคุยกับคุณ นั่นแสดงว่าใจเขาเริ่มห่างจากคุณแล้ว เขาเริ่มมีอย่างอื่นที่เขาโฟกัส หรือบางคนเขาก็อ้างว่าเขาอะ ต้องเลิกกับคุณจบกับคุณเพราะอนาคตของเขาบ้างก็มี ไม่สามารถจะ balance สองอย่างในเวลาเดียวกันได้อ่ะไอ้พวกนี้ก็มีนะคะ แล้วก็อีกไอ้พวกหนึ่งก็ประเภทแบบว่าอ้างว่า จริงๆอยากจะบอกว่าไม่มีความพร้อมสักด้านเลยที่จะดูแลใคร ก็ได้นะคะ แต่ถามว่าเราจะไปดูถูกเขาไหมก็ไม่ใช่ เพียงแต่ว่าก็บอกว่ามันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะของชายไทย ที่มีสมัยนี้นะคะ ต่างชาติก็เหมือนกัน เดี๋ยวว่าชายไทยต่างชาติก็เหมือนกันนะคะ มีนะคะบังเอิญที่เราแบบซวยไปเจอคนแบบนี้ก็มีนะคะ มันก็ทำให้ คุณรู้สึกว่า โอ้ my god นะคะ ก็ไม่มีใครที่ฉันจะพอที่จะแบบเป็นคนที่ใช่เลย เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องหยุดนะคะ หยุดแล้วมาอยู่กับตัวเอง มาเยียวยาตัวเอง มาดูแลตัวเอง พัฒนาตัวเอง มารักตัวเอง มามอบสิ่งดีๆให้กับตัวเอง มาสนใจคนที่เป็นคนที่รักคุณโดยไม่มีเงื่อนไขก็คืออะไร คนในครอบครัว รักคุณเสมอ ห่วงใยคุณเสมอ take care คุณเสมอ แม้เขาจะเหนื่อยแค่ไหน แต่เขาก็ยังอยาก ให้ยังอยากเห็นคุณอยู่ ยังมีลมหายใจอยู่บนโลกใบนี้ แต่พวกแฟนพวกอะไรพวกเนี้ยนะ พอมันหมดรักคุณ มันเหนื่อยหน่ายไปแล้ว มันก็คือคนอื่นนะคะ มันก็ไม่ได้มายเรา อืม เท่าที่ควร คนที่รักแท้รักบริสุทธิ์ก็คือพ่อแม่เราเนาะ แล้วก็ คนที่รักคุณ ญาติพี่น้องอะไรก็แล้วแต่ คุณก็ลองดู แต่จะถามว่าแล้วชีวิตนี้มันจะไม่มีใครที่รักเราเลยเหรอ มันก็นะคะ ก็ลองเสี่ยงดูนะคะ เพราะบางคนเขาก็ไม่มีไม่มีคู่รักตลอดชีวิตนะ นะคะ ไม่มีคนที่ใช่ ไม่มีเนื้อคู่ อย่างพี่ออมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้าเมื่อไหร่จนถึงอายุที่มัน เนี่ย มากกว่านี้ไปแล้วเนี่ย ถ้าเรายังไม่เจอคนที่ใช่ มันก็แสดงว่าเขาไม่ได้ขีดมาให้เรามีคู่ก็จบนะคะ ต้องทนทนรับสภาพตรงนั้นให้ได้ ทนกับความอโลน ทนการอยู่คนเดียวให้ได้ ดีกว่าว่ามีดึงใครเข้ามาเพียงเพราะว่าเราอยากจะมีใครสักคนแล้วมัน ดันไม่ใช่ แล้วมันดันทำให้ชีวิตที่เหลืออยู่เราไม่มีความสุข ทำให้ชีวิตเราพัง อันนั้นยิ่งเป็นเรื่องที่แย่มากที่สุดเลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความคิดดีๆ ข้อคิดดีๆนะคะ วันนี้คนโสดพีคมากนะคะ โสด ก็จะพยายามจะเปิดว่าจะมีใครเข้ามาหาคุณ แต่มีความรู้สึกว่าคุณวนเวียนแต่กับคนเก่าเลย คุณไม่ไม่เปิดใจเลยนะคะ ยังคิดวนเวียนเรื่องเก่าๆอยู่ เพราะฉะนั้น ก็เลยไกด์ว่า ถ้าอดีตมันจบไม่สวย ก็อย่าไปคิดถึงมันเลยค่ะ มันอาจจะคิดได้นานๆคิดที แต่อย่าถึงกับว่าคุณคิดจนไม่ยอมเปิดใจให้คนใหม่ เพราะมันเป็นการตัดโอกาสที่ดีที่จะเจอคนที่ใช่ของคุณด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ Good night นะคะ พรุ่งนี้ไม่อยู่ช่วงเช้านะคะ ช่วงบ่ายเราถึงจะค่อยเจอกัน เจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> รู้สึกเหนื่อยๆอีกแล้วนะคะ บ๊ายบาย วันนี้อัดคลิปรัวๆ เดี๋ยวคนจะเบื่อเอานะคะ เอาไว้นานๆค่อยเจอกันเนาะ บ๊ายบายค่ะ